อินทิเกรตความต่อเนื่องฟังก์ชันต่อเนื่อง หรือพวกตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนิยามคล้ายๆแบบนี้ แต่ขอบนี้ไม่เกิดจริง เกิดแค่ศูนย์ถึงหนึ่ง เปลี่ยนขอบครับศูนย์ถึงหนึ่ง x ตัวนี้อยู่ต่อ แต่ f เออ f สุดท้ายไปเอาเขามาใส่ อ่ะผมเปลี่ยนสีแล้วกันค่อยๆไปนะครับวันนี้หนึ่งลบ x โอเคป่ะ นี่คือ fx นะครับ เปลี่ยนสีด้วยแล้วกัน จะได้สวยๆ โอเค เก็ตเนาะ เปลี่ยนแทนลงมาเฉยๆ dx อยู่ต่อ อ่าต้องใช้ที่นิดนึงนะ ถ้าใครที่ไม่พอขอนะครับ ขอใหญ่ๆนะครับ เวลาเจอแบบนี้ห้ามอินทิเกรตทีละตัวนะ ห้ามบอกเอ้ยอินทิเกรต x ได้ x กำลังสองส่วนสองอินทิเกรตตัวนี้ได้หก x กำลังสองส่วนสองไม่ถูก ต้องกระจายออกให้หมด เป็นศูนย์ถึงหนึ่งโดดเข้าไปทั้งหมดครับ จึ๊บจึ๊บหก x กำลังสองเห็นไหมตัวแรกหก x กำลังสองคูณหนึ่งได้หก x กำลังสองก้อนหลังมี x กี่ตัวหก x x x หก x กำลังสามเห็นไหมเห็นไหมมันต้องกระจายเปิดอย่างนี้นะครับ เปิดให้หมดเลยนะ โอเค อ่ะเสร็จแล้วสมมติอ่ะทำงานได้แล้ว อินทิเกรตตัวนี้คูณคูณแฮะ อินทิเกรต x กำลังสองได้สามส่วนสามถูกไหม อินทิเกรตกำลังสามได้สี่ส่วนสี่แทนค่าศูนย์ถึงหนึ่งโอเคอ่ะเราเป็นคนดีสามหนึ่งสามสามสองหกโอเคเลขมันน้อยเราจะได้ทำได้ง่ายอันนี้ทำอะไรได้อืมช่างมันก็ได้เนาะมันดูแล้วไม่มีอะไรเลยหรือแค่แอบตัดก็ได้สองสองสี่สองสามหกเห็นปะเพราะฉะนั้นแทนค่าบนครับสองหนึ่งกำลังสามลบสามส่วนสองหนึ่งกำลังสี่ถูกไหมครับที่ไหนมี x ฉันจะแทนหนึ่งให้หมดเห็นเปล่าบนนี่เรียกบนนะครับลบล่างล่ะล่างเป็นไงเฮ้ยศูนย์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 แทน x ศูนย์เข้าใจไหมศูนย์แทน x ศูนย์นะครับศูนย์เกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะครับหน้าแปรหรือเปล่าไม่เนาะเข้าใจใช่ป่ะเห็นเห็นเห็นไหมไม่รู้โอเคเอาออกศูนย์ลบศูนย์นะครับ บางทีทำไปก็ให้มันมีความสุขเขียนอะไรเล่นบ้างก็ได้นะครับเออ แล้วก็มาอ่านหน้าเกมแล้วกัน เรามีความหวัง เออไปต่อเฮ้ย ช่างมาเถอะศูนย์ลบศูนย์ก็ศูนย์อ่ะคิดเลข หนึ่งกำลังสามได้หนึ่งสองคูณหนึ่งได้สอง หนึ่งกำลังสี่ก็หนึ่ง ลบไปสามส่วนสองตอบ ครึ่งเดียวถูกไหมครับเพราะสามส่วนสองคือหนึ่งจุดห้า ตอบนี้ก็ได้เรียบร้อย โอเคอ่ะข้อต่อไปทำอีกสักข้อเลิกแล้ว ความยากอยู่แถวนี้ไม่ใช่ความยากในการคำนวณเนี่ยอยู่แถวนี้การที่เราได้ตรงนี้ข้อไหนหลุดเลย ข้อสามหลุดเลยตอบเท่าไหร่ครับ ข้อสามหลุดเลย หนึ่งส่วนสองมา ยกกำลังสองตอบ ถูกต้อง อุ้ยง่ายเลยเห็นไหม โอเคเนาะโอเคถ้าโจทย์ออกให้เราทำอันนี้จะยากที่สุดถ้าโจทย์จะวัดแค่ความรู้ด้านล่างก็ถามให้ข้างล่าง ใช้ของที่มีเลยมาตอบ ใครมีคำถามไหมมันจะทำให้เราเห็นค่าพวกนี้ได้เลยนะครับ โอเค โอเคเนาะ เอาอีก อ่ะ สี่จุดสอง ต่อแล้วกันผมเปลี่ยนสีหมึก สีดำแล้วกัน ทำยังไง ทำเหมือนเดิม อินทิเกรตทั้งหมด ข้างในโดนกำลังสองคูณฟังก์ชันณจุดนั้น dx ทำให้เราเหมือนเราได้เคยบอกนะการที่ตรงนี้โดนทำ มันจะ มาเปลี่ยนเฉพาะค่าหน้าความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นไม่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยเหตุพวกนี้นะ อัตราการเกิดยังเหมือนเดิมนะครับอ่ะที่เหลือลุยครับ อ้าวแต่ fx เรามีค่าแล้วนี่ ไอ้เมื่อกี้เราว่าคูณถ้าใครแอบสังเกตดีๆนะครับตัวนี้จะเหมือนข้างบนเลย แต่ x จะเพิ่ม x จะเพิ่มอ่าใครมีไหวพริบตอบได้เนาะ เอาก็สมัยก่อนมันคูณ x ตัวเดียวเห็นปะ ไอ้นี่มัน x เพิ่มกว่าเดิมหนึ่งตัวเพราะนั้นสังเกตดีกรีที่เปลี่ยนไปครับ สองกลายเป็น สามเห็นยัง เคยเป็นสามใช่ปะ ก็ขึ้นเป็นสี่ เห็นไหมครับมันก็คือแค่แถม x เพิ่มตัวเดียว โอเค โอเคเนาะเหมือนเดิมนะครับสามเป็นสี่สองเป็นสามพร้อม อินทิเกรตครับ หก x กำลังสามก็เป็นหก x กำลังสี่ส่วนสี่ลบหก x กำลัง ห้าส่วนห้าถูกต้องแทนค่าจากศูนย์ถึงหนึ่ง อย่าลืมนะถ้าเป็นพวก e นะ เอาทั้งหมดในช่วงเลยนะ มันนิยามบนศูนย์หนึ่งเราเอาศูนย์หนึ่งเลยนะครับศูนย์หนึ่งนี้มาจากช่วงของโจทย์นะครับ ตรงนี้นะ โอเคไหม ถ้ามันเป็นศูนย์ถึงสามมันก็ต้องศูนย์ถึงสามนะ อะไรแบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ กลับมาดูต่อทำเหมือนเดิม ถ้าเขียนตัดเลย แทนบนลบแทนล่างครับ หกส่วนสี่หนึ่งกำลังสี่ผมเขียนเพื่อหนึ่งกำลังห้าให้เข้าใจว่ามันแทนเข้าไปในนั้นนะครับ บน ลบล่าง ล่างไม่เหลืออะไรเลยนะครับศูนย์กับศูนย์อย่างเดียวนะศูนย์แทนไหนก็ศูนย์ศูนย์แทนไหนก็ศูนย์พร้อมยังที่เหลือคิดเลขครับ อุ้ยทำไม่ได้ คุณควายใช่ปะหกห้าสามสิบหกสี่ยี่สิบสี่ห้าสี่ยี่สิบลบกันออกมาเหลือหกส่วนยี่สิบต่อเอ่อสามในสิบผมบอกว่าไอ้สองโซนนี้จะยากสุดเพราะมันคือต้นทางของยาถ้าผมให้ค่าของตัวพวกนี้มา คุณจะไปทำที่เหลือได้หมดเลย เช่น สี่จุดสาม ทำแล้วเนาะ ไปดู สี่จุดสี่ ครับ สี่จุดสี่ เอาตัวแทนให้ถูก อันนี้เอาใครแทนครับ สามส่วนสิบนะ โอ๊ย อ่ะ ต่อนะครับ อันนี้ก็คือคุณบอกถูกต้องแล้ว เอาสามส่วนสิบมาใส่ ลบ ลบอันไหน ข้อหนึ่งนะ หนึ่งส่วนสองมา อย่าลืม ถ้าคุณลบตัวนี้เจ๊งเลยเพราะอะไรครับ ติดลบ สังเกตอีกนิดนึงนะ ถ้าตัวพวกนี้นะ บวกเสมอ ถ้าคุณทำได้ลบเมื่อไหร่ ไอ้ variance นะครับ จะต้อง เอ้ย ไหน variance เอ้ย มันวางไม่เหมือนเดิม ขออภัย variance นะครับ ต้องบวกเสมอ เนี่ย ห้ามติดลบเด็ดขาด ถ้าคุณไม่ติดลบคือผิด เพราะฉะนั้น สี่จุดสี่ ถ้าคุณจะคำนวณออกมา ตัวนี้ต้องได้เลขบวก อย่าลืมกำลังสอง แล้วเวลาเขียนกำลังสอง เขียนอย่างนี้ถูก เขียนอย่างนี้ผิด รู้ใช่ปะ เพราะอะไร ถ้าคุณเขียนอย่างนี้กำลังสองจะเล่นกับหนึ่งอย่างเดียว ไม่ได้เนาะ กำลังสองต้องเล่นกับทั้งหมดต้องใส่วงเล็บ หรือคุณจะคิดในใจเลยก็ได้ มันคือสามส่วนสิบลบหนึ่งในสี่ โอเคป่ะ คนไม่คิดอะไรมากก็คูณไขว้ ถ้าอยากคิดดีก็ยี่สิบ ถูกไหมคอรนอยี่สิบ อันล่างคูณสองเป็นหก อันหลังคูณห้า ตอบหนึ่งในยี่สิบ สังเกตไหม บวกเสมอ ถ้าคุณได้เลขลบคือผิดแน่ๆนะครับ ผมเจอเลขลบปุ๊บศูนย์เลยนะ เพราะ variance คือการวัดการกระจายตัวการวัดความแปรปรวน ความแปรปรวนติดลบไม่มี มีแต่ดีสุดคือศูนย์ก็คืออะไรค่าคงที่ไม่มีความแปรปรวนโอเคเปล่าเออโอเค พูดเยอะ เพราะผมได้ข้อไหนแน่ๆครับ สี่จุดแปด จัดไป หนึ่งส่วนยี่สิบ เพราะนี่คือนิยาม variance โอเค พร้อมเด้อ สี่จุดห้า ตอบเท่าไหร่ครับ สี่จุดห้า เอาใครออก ห้า ออก เพราะฉะนั้นตอบ ห้า ex แต่ ex คือ หนึ่งส่วนสอง ถูกไหม จากข้อแรก ตอบ ห้าส่วนสอง สองจุดห้า ได้หมดนะ โอเค ดีมาก ดีมาก เคลียร์ ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ ขอเดินขึ้นเนาะ สี่จุดหก ล่ะครับ สี่จุดหก ทำไง เอาเลขออก ได้สี่ ออกตรงๆนะ ออกนอก e ไม่มีปัญหาเนาะ ได้สี่นะครับ ex อยู่เหมือนเดิม e จับตัวเลขได้ไหม ได้ ได้ตัวเลขเหมือนเดิมเข้าใจปะ แต่ถ้า variance จับตัวเลขจะหาย ไม่ต้องท่องดีๆนะ e เจอเลข ได้เลข อ่ะ ต่อ แต่ ex คือ หนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น สองบวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ สองจุดห้า สี่จุดเจ็ด ทำไงครับ e กระโดดเข้าไปเป็น ex กำลังสอง มีค่าแล้ว ex และหนึ่ง โอเคนะ e นี่ดีหน่อยนะครับ e จะไม่กำจัดค่าคงที่นะ เข้าครับ ค่าแรกเป็น สามส่วนสิบใช่ไหม ถูก ตัวต่อไป หนึ่งส่วนสองใช่ปะ และ บวกหนึ่ง การเป็น e นี่ บวกบวกลบลบอะไรได้หมดนะ ติดบวกติดลบไม่เกี่ยวนะครับ ได้ทุกอย่างเนาะ อ่ะคิดเลข อืม เท่าไหร่ครับ แปดส่วนสิบปะ เฮ้ยคิดเลขถูกไหมเนี่ย เดี๋ยว ถูกยัง ถูกเนาะ สมมติว่าถูก ศูนย์จุดแปด ได้คำตอบ เห็นยังเห็นยังสองโซนแรกเท่านั้นที่คิดยาก โซนที่เหลือง่ายหมด อ่ะ สี่จุดเก้า ครับ สี่จุดเก้า variance ดึงสี่ออกได้เลยไหม ได้ อย่าลืมกำลังสองเท่ากับสี่กำลังสอง variance เดิมสี่กำลังสองได้สิบหก variance เดิมหนึ่งในยี่สิบตัดตัดตอบศูนย์จุดแปดถูกไหมโอเคอันสุดท้ายที่เด็กจะโดนหลอก variance เข้าหกโดนโดนไหมโดน โดนยังไง หายไปนะครับ หายไปนะนึกให้ได้นะ variance ค่าคงที่มันไม่มีความแปรปรวนคือศูนย์ไปเลยข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดแปด เช่นเดิม โอเค ตัวนี้ไม่มีค่ากับเรานะครับอ่าตัวนี้ไม่มีค่านะใน variance โดดเข้ามาหายไปนะครับ โอเค ข้อต่อไปครับอันนะโจทย์อาจจะชอบถามอย่างนี้ คือให้ค่ามาเลย แล้วคุณก็ใส่แล้วตอบเลย โอเคไหม อย่างที่บอกนะ เราควรเรียนมากกว่าที่สอบก็ได้แล้ว อย่าถามนะว่าเฮ้ยเรียนมาตั้งเยอะไม่เอาไปสอบเลย อืม เราเลือกเอาเนาะให้มันไม่ยากเกินไปอ่ะเชิญครับ ข้อแรกช่วยกันตอบยี่สิบฮะ อะไรนะอ๋อยี่สิบห้าดึงถูกครับ ตอบยี่สิบห้าในข้อสอบคุณเขียนยี่สิบห้าเลยก็ได้คะแนนนะ โอเค อ่ะข้อห้าจุดสองอ่ะหกถูก ระวังนะนี่มันมี x มี y นะ เด็กบางทีโดนตรงแทนผิดตัวนะครับ ตอบ สาม อี เอ็กซ์ ลบ ห้า อี วาย e เจอหนึ่งอยู่หนึ่งต่อ ex เป็นห้า ey เป็นสอง หนึ่งก็หนึ่งตอบเท่าไหร่ครับหก e ติดลบได้ไหมได้นะ e ติดลบได้นะครับ คิดถึงหวยนะ เราเล่นหวยไปเรื่อยๆนี่คือจมนะครับ จม เพราะนั้นยังไงถึงรวยเจ้ามือครับ โอเคไหมอ่าห้าจุดสี่ดึงสี่ออกได้ไหมนั่นถามเรา ดึงได้ไหม ได้ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเท่าไหร่ฮะผิด อย่าลืมเวลาดึงเลขออกนอก variance ต้องยกกำลังสอง เพราะนั้นตอบสี่กำลังสองคูณ variance คือสิบห้าดูด้วยนะนี่ x หรือ y นะ เลือกให้ถูกตัวถูกต้องได้ยินแววๆสองร้อยสี่สิบครับ อย่าเลือกผิดตัวนะครับ มันจะยากอ่ะต่อ variance ล่ะ เจอตัวนี้ระวังนะ ระวังอะไรเหรอ อ๋ออันนี้มันจริงต้องมีเงื่อนไข เขาต้องบอกว่า x กับ y เป็นอิสระจากกันนะครับมันถึงจะคำนวณตัวนี้ได้นะไม่เป็นไร ดึงสี่ออกได้ไหม ได้ สี่กำลังสอง where x variance x เห็นเลขลบนี่เปล่า เฮ้ย อ่ะ นี่นี่เห็นเลขไหม ลบนะครับ ใครเขียนงี้เจ๊งนะครับ เขียนงี้เจ๊งทำไมเจ๊ง variance จะไม่เคยต่ำลงนะ variance จะไม่เคยต่ำลง มีแต่มากขึ้นมากขึ้น เพราะนั้นทำไงให้ถูก มีอะไรพวกนี้ดึงออกมาข้างหน้า และยกกำลังสองนึกภาพออกไหม ตรงนี้มองเหมือนมีลบหนึ่งอยู่ โอเค เวลาเราลบออกหน้าก็โดนยกกำลังสองเห็นไหมครับ โอเค ตัวสุดท้ายครับ variance จับตัวเลขเป็นไง ศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์นะ เดี๋ยวไปคิดท่าเต้นใหม่เนาะอืม อะไรอย่างนี้ไป อ่ะตอบ เมื่อกี้ทำมาแล้วสองร้อยสี่สิบ ไอ้นี่รู้สึกได้เก้าป่ะรู้สึกโอเค ตอบสองสี่เก้า เรียบร้อย อ่ะข้อสาม อ่ะพันธมิตรอะไรเงี้ยว่าไปนะครับ ทำไงดี px มากกว่าสองจำได้ไหมอันนี้ไม่ใช่ความหนาแน่นนะเห็นไหมฟังก์ชันความน่าจะเป็นมีค่าแค่สามจุด p มากกว่าสองชัวร์ p สามเท่านั้นครับ มีค่าเป็น แทนสามเข้าไป เย่หกส่วนสิบห้าโอเค ตอบเลยก็ได้แต่ไปคิดดีกว่า p หนึ่งมีค่าเท่าไหร่ สี่ในสิบห้า p สองเฮ้ยทำไม p อ่ะ x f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  สอง ห้า f สาม หก พร้อมนะคุณรู้ใช่ไหมผมจะทำเพื่อ หนึ่งครับ e x คำนวณไง มัน คูณค่าของมัน ทำมาเนี่ย มัน คูณค่าของมัน โอเค มัน คูณค่าของมันจำได้ไหมครับ มันคูณค่าความน่าจะเป็นณจุดนั้นมันคูณค่านะความน่าจะเป็นณจุดนั้นใส่เลข สี่ส่วนสิบห้าบวกสองคูณ ห้าส่วนสิบห้าผมใส่เพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างได้ตรงกันตัดกันได้ง่ายๆสามคูณหกส่วนสิบห้าใช่ไหมครับโอเคนะ พร้อมนะ จับบวกกันให้หมดครับ สามคูณหกเป็นสิบแปดอ่ะเขียนโหดๆ ห้าคูณสองได้สิบสามหกสิบแปดบวกกันให้เสร็จเป็น สามสองส่วนสิบห้า that's it ขออนุญาตหาเพื่อน เพื่อนของจะหา variance ได้ต้องคำนวณตัวนี้ได้ จำได้ครับปะ คือ ก๊อปมาเลยได้ไหมผมเป็นแนวแบบว่า ใครก๊อปได้เชิญนะครับ Ctrl C Ctrl V ลากมา แล้วเราจะ สนุกอย่างรวดเร็ว อะไรเอ่ยที่เปลี่ยน กำลังสองโผล่มากขึ้นใช่ไหมไม่ยากเลยนะมันคือเรื่องเดียวกันเรายกกำลังสองเข้าไปข้างหน้า ยกกำลังสองโอเคไหม ทำหลายรอบแล้วเนาะทำแล้วทำอีกนะ อืมทำอยู่ทำต่อนะครับ สิบห้ายาวๆ ข้อหน้าสี่ ข้อนี้สองสองสี่สี่ห้ายี่สิบ สามสามเก้าเก้าหกห้าสิบสาม ใช่ปะ เก้าหกห้าสี่เนาะ เออไม่ต้องผมพาหลอกเข้าป่าหมดนะครับดูดีๆเนาะยี่สิบสี่บวกห้าสี่ นะบวกกัน เจ็ด เจ็ดแปดครับ จบ แต่ใครอยากเท่ก็ตัดไปนิดนึง สามห้าสิบห้าสามสองหกสามหกสิบแปดอ่าช่องส่วนตัวแม่สามแม่นมาก ทำเพื่อ ทำทำไม ทำทำไมครับ variance คือ ตัวกำลังสองลบทั้งหมดค่อยกำลังสองโอเคนะครับอันนี้ในห้องจะให้มานะ variance เกิดจาก e ของ x กำลังสองลบ ex กำลังสอง ex กำลังสองเอาไหนยี่สิบหกส่วนห้าหรือสามสองส่วนสิบห้าครับ ตัวไหน ยี่สิบหกนะ ลบ ถ้าคุณทำอย่างนี้โดนแน่ๆ เพราะเลขมันจะ เพี้ยนต้องกำลังสองโอเคไหม ไอ้นี่อย่ามายกเพิ่มนะเด็กงงอีกนะไอ้นี่นี่ยกแล้วนะครับยกแล้วนะ โอเคตัวนั้นน่ะยกเพิ่มนะ ไม่งงนะครับนี่นี่ โอเคป่ะบางคนยกหน้ายกหลังยกมั่วเกินไปก็ผิดอีกนะ ตั้งสติดีๆไม่ยากครับอ่ะ ถ้ามันยากช่วยให้เลขมา อ่ะใครกดช่วยเลขให้หน่อยได้ค่าเท่าไหร่บ้างครับ ฝึกกดฝึกกด ต้องเป็นเลขบวกนะ ถ้าคุณได้เลขลบเจ๊งอีกนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห เลขโหดมาก หนึ่ง สี่ ตึ๊ด หาร สอง สอง ตึ๊ด อ่า เชิญ หนึ่ง สี่ หก หาร สอง สอง ห้า ได้คะแนนเต็ม คลิกเลขนะ อย่าไปกลัวนะ กดให้มันได้ ถ้าใครไม่ชอบนี้ ถ้าคุณตอบผมเป็นทศนิยมก็ได้คะแนนเหมือนกัน ถ้าเครื่องบางคนตอบเศษส่วนไม่ได้ สามสี่ตำแหน่งมาเลขใกล้ๆผมมาให้หมดเนาะ โอเคไหม เนาะเนาะ เออ โอเค ใครมีคำถามไหม บอกแล้วความยากที่สุดอยู่โซนนี้ ที่เหลือง่ายนะที่เหลือยากกว่านี้เหรอเออ โอเค พร้อมนะครับ อ่ะเรามาทำของง่ายกัน เชื่อไหม น่าจะ สามจุดหนึ่งผ่าน สามจุดสองผ่านนะครับ เราได้สองคำตอบแล้วเนาะ ex สามสองส่วนหนึ่งห้า variance ก้อนนี้ โอเคอะจบ สามจุดสามครับ ex ลบสองคือ ex แล้วค่อยลบสองเพียวเพียวถูกไหม ก็เลยตอบเป็น เลขในใจ สองส่วนสิบห้า ไม่เชื่อกดเครื่อง ใช่ไหม กดเครื่องเนาะ สามสองส่วนสิบห้า แล้วก็ลบสอง ตอบว่า สองส่วนสิบห้าครับ ถูกต้อง ก้อนต่อไป e x ส่วนสามทำไงนะ ก็ดึงเลขออกมาเลย ถูกไหมครับ เอาเลขออกมาเลย แล้วค่อยหารสามแบบนี้ ก็ตอบ สามสองส่วนสี่สิบห้า ถูกไหมครับ เอาสามไปคูณเข้ากับตัวล่าง สิบห้า สาม สี่สิบห้า ได้คำตอบผ่านบอกแล้วนะโซนยากอยู่ข้างบนนะ ไอตัว e กี่เท่า variance นู่นนี่นั่นง่ายสุดอ่ะ สุดท้ายแล้วครับ สุดท้าย สามจุดสี่ ผมเปลี่ยนสีนะ เห็นสีประมาณอ่ะ สามจุดสี่ variance x ลบสองเกิดอะไรขึ้นครับ variance เลขนี้ ไม่มีถูกไหมครับ variance อะไรค่าคงที่มาบวกมาลบเข้า variance ไม่เปลี่ยนนะครับ ค่าความแปรปรวนไม่เปลี่ยน เพราะนั้นตอบเท่าเดิมคือ หนึ่งสี่หกส่วนสองสองห้าใช่ไหม ง่ายๆเนาะเลขเดิมนะครับ เลือกมาให้ถูกตัวนะ อย่าไปเลือกเลขไม่ถูกมานะ ก้อนนี้ต่างหากสนุก มีหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับ x ดึงได้เลยหรือเปล่า ระวัง จะกลายเป็น กำลัง สอง ผมไปเขียนกำลังสองข้างล่างก็ได้นะ เอาทั้งหมดกำลังสองก็ได้ก็คือเข้าใจมันคือสิ่งเดียวกันเพราะข้างบนเป็นหนึ่งนะครับ โอเค ตอบโอ้โหยากแล้ว มันคือร้อยสี่หกส่วนสองสองห้าเอาเก้าแถมให้ตัวล่าง โอเคไหม เก้าแถมให้ตัวล่างนะครับช่วยเลขคุณจะช่วยได้ สองสองห้าคูณเก้าปิดปุ๊บตอบ หนึ่งสี่หกส่วน สองศูนย์สองห้าแต่เลขมันยากเกินไปอนาคต ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง เย่